ไม่อยากติดแท็กซิ่งอย่าทำแบบนี้นะคะ หลายๆคนเลยใช่ไหมคะที่มีปัญหาเรื่องของติดแท็กซิ่งมานะคะแล้วก็ลูกค้าที่คุณยังไม่เคยติดแท็กซิ่งเนี่ยดูคลิปนี้นะคะคุณจะโชคดีมากๆเลยค่ะวันนี้นะคะพี่หน่อยก็จะบอกสาเหตุนะคะที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยติดแท็กซิ่งนะคะว่ามันเกิดจากอะไรหลายคนเลยใช่ไหมคะที่ไม่รู้ว่าเอ้า ต้องทำไปทำอะไรมาแบบไหนมาพี่เขาถึงเรียกติดแท็กซิ่งวันนี้พี่หน่อยก็เลยได้มาอัดคลิปเนี่ยให้กับลูกค้าหลายๆคนที่ยังไม่ได้ติดแท็กซิ่งหรือคนที่ติดแท็กซิ่งแล้วคุณมารู้ว่าอ๋ออันนี้เองเหรอคะที่ทำให้เราติดแท็กซิ่งลองฟังคลิปไปพร้อมกันนะคะเพราะพี่หน่อยเชื่อว่าค่ะตอนนี้ธนาคารซีเรียสเรื่องของแท็กซิ่งมากๆถ้าคุณไม่อยากติดแท็กซิ่งคุณอย่าทำแบบนี้เด็ดขาดนะคะข้อแรกเลยค่ะข้อแรกอันนี้นะคะก็คือลูกกลุ่มลูกค้าที่มีการยื่นขอสินเชื่อผ่านมือถือนั่นเองค่ะหลายๆคนเจอใช่ไหมคะและหลายหลายคนฟังคลิปนี้ก็จะอ๋อใช่จริงๆด้วยหนูไปที่เต็นท์มาเต็นท์ก็บอกแบบนี้เหมือนกันค่ะพี่หน่อยว่าลูกค้ามีไปจิ้มสินเชื่อผ่านมือถือมานะคะกดขอสินเชื่อผ่านมือถือกดผ่านแอปธนาคารกดเช็คเครดิตตัวเองอะไรพวกนี้ค่ะทำให้เราเนี่ยติดแท็กซิ่งได้นะคะถึงแม้บางคนบอกว่าโทรมาหาพี่หน่อย พี่หน่อยคะหนูแค่กรอกไปเองยังไม่ได้กดรายละเอียดลงไปเยอะเลยแค่สมัครไปนิดๆหน่อยๆเองมันก็ติดด้วยเหรอคะพี่เนี่ยหนูไปยื่นมาแล้วเนี่ยเขาบอกหนูติดแท็กซิ่งบางคนบอกไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำอันนี้ค่ะต้องบอกว่าคุณจะกดสินเชื่อเนี่ยผ่านหรือไม่ผ่านกรอกเต็มระบบหรือไม่เต็มระบบนะคะแต่ถ้าได้กดลิงก์เข้าไปแล้วใส่รายละเอียดนิดๆหน่อยๆเนี่ยก็ขึ้นแท็กซิ่งได้แล้วนะคะซึ่งบอกว่าน่ากลัวมากๆแล้วก็ตอนนี้ค่ะในส่วนของแอปสินเชื่ออะไรพวกนี้ถ้าไม่จำเป็นจริงๆนะคะพี่หน่อยก็ไม่แนะนำให้กดเพราะว่ามิจฉาชีพก็เยอะถูกไหมคะลูกค้าหลายๆท่านเลยที่ไปการไปกดขอสินเชื่อมาพวกนี้ค่ะก็จะทำให้ติดแท็กซิ่งได้ถ้าหลายๆคนยังไม่คิดว่าจะต้องใช้เงินนะคะยังไม่รีบที่จะใช้เงินอยากจะซื้อรถก่อนแนะนำให้ยื่นกู้ซื้อรถก่อนค่ะอย่าเพิ่งไปขอสินเชื่อผ่านมือถือเพราะพอคุณไปกดขอสินเชื่อผ่านมือถือมาปุ๊บอะค่ะทำให้คุณติดแท็กซิ่งนับแท็กซิ่งทันทีเลยนะคะข้อแรกเลยก็คือว่าอย่าเพิ่งไปยื่นกดสินเชื่อขอทางมือถือเพราะมือถือเครื่องเดียวสามารถทำให้คุณติดแท็กซิ่งได้เลยและบางคนนะคะ รอบแรกไม่ผ่านกดรอบที่สองถึงแม้จะเป็นบริษัทเดียวกันนะคะกดรอบแรกไม่ผ่านกดรอบที่สองมันนับแท็กนะคะหลายๆคนบอกพี่หนูกู้แค่บริษัทเดียวเลยนะหนูไม่ได้กู้บริษัทอื่นแต่ถ้ากู้หลายๆรอบก็นับแท็กหลายๆรอบเหมือนกันค่ะแล้วหลายๆคนก็ติดปัญหาตรงนี้มาเพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากติดแท็กซิ่งข้อแรกเลยค่ะอย่ายื่นขอสินเชื่อผ่านมือถือนะคะส่วนข้อที่สองค่ะอันนี้ก็สำคัญมากๆเลยนะคะข้อที่สองก็คือ อย่าส่งบัตรประชาชนนะคะให้กับผู้ขายหรือให้กับใครโดยที่เราไม่รู้จักหรือแม้รู้จักก็ไม่สมควรส่งอันนี้สำคัญมากๆค่ะหลายๆคนเลยค่ะลูกค้าพี่หน่อยเองก็เจอเหมือนกันนะคะค่อยๆฟังนะคะแล้วคิดตามพี่หน่อยนะคะหลายๆคนอยากจะได้รถใช้งานสักหนึ่งคันนะคะกลัวตัวเองจัดไฟแนนซ์ไม่ได้ กลัวตัวเองเดินทางแล้วมาแล้วมันไม่ผ่านผมไม่อยากเสียเวลาพี่ช่วยเช็คให้ผมหน่อยได้ไหมส่งบัตรประชาชนกับให้กับทางผู้ขายให้กับทางเซลล์ส่งผ่าน LINE มาพี่เช็คให้ผมหน่อยตรวจให้ผมหน่อยผมติดแบล็คลิสต์หรือเปล่าพี่หน่อยบอกเลยนะคะสาเหตุพวกนี้ทำให้ลูกค้าติดแท็กซิ่งเนี่ยก็เยอะนะคะแล้ววันนี้ที่ออกมาพูดเนี่ยพี่หน่อยเองทำงานแบบโปร่งใสคนที่ทำงานไม่โปร่งใสอยู่ก็อาจจะร้อนๆหนาวๆได้นะคะสาเหตุเพราะอะไร พี่หน่อยอยู่วงการขายรถยนต์มือสองมานะคะไม่ต่ำกว่าสิบกว่าปีนะคะอยู่วงการนี้มาและก็ดีลกับธนาคารทุกธนาคารและก็ทำงานกับธนาคารเนี่ยแบบซื่อสัตย์สุจริตตลอดเวลานะคะการเช็คเครดิตนะคะถ้าเราส่งบัตรประชาชนไปโดยที่ไม่มีลายเซ็นเราโดยที่เราไม่ได้เจอเจ้าหน้าที่ไม่สามารถที่จะเช็คเครดิตได้นะคะพี่หน่อยบอกตรงนี้เลยนะคะไม่สามารถทำได้บอกเลยว่าไม่สามารถทำได้สิ่งที่จะทำได้ก็คือ เซลล์เอาไปทำอะไรหรือเปล่าแอบปลอมแปลงลายเซ็นเข้าไปหรือเปล่าแอบไปทำอะไรแล้วเช็คเครดิตเราหรือเปล่านั่นแหละค่ะคุณอาจจะติดแท็กซิ่งจากการส่งบัตรประชาชนไปโดยที่คุณไม่รู้ตัวก็ได้นะคะเพราะธนาคารเนี่ยพี่หน่อยดีลกับธนาคารโดยตรงและธนาคารก็ย้ำชัดเจนเสมอว่า คุณหน่อยถ้าลูกค้าจะเช็คเครดิตลูกค้าต้องเจอเจ้าหน้าที่เท่านั้นเจ้าหน้าที่ต้องเป็นคนเซ็นเอกสารลูกค้าต้องเซ็นยินยอมต่อหน้าเจ้าหน้าที่เท่านั้นจะไม่มีการส่งบัตรประชาชนมาแล้วพี่เช็คให้ผมก่อนดูให้ผมก่อนบางคน ทำไม่ได้ก็บอกลูกค้าอ๋อหนูเช็คแล้วทำได้จริงๆอาจจะยังไม่ได้เช็คก็ได้เพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะในความเป็นจริงเลยนะคะวันนี้ที่พี่หน่อยพูดเนี่ยในความเป็นจริงเลยทำไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะไม่อย่างนั้นมันจะมีบริการส่งไฟแนนซ์ไปเซ็นถึงที่ทำไมมีบริการส่งไฟแนนซ์ไปเซ็นต่างจังหวัดทำไมจริงไม่จริงคะทำไมไม่ให้ลูกค้าส่งเอกสารขึ้นมาแล้วก็อนุมัติเคสแล้วก็บอกพี่ผ่านแล้วนะรับรถได้เลยเป็นไปไม่ได้ค่ะจริงไหมคะทำไมเขาต้องให้ไฟแนนซ์วิ่งไปเซ็นไปหาคุณไปเก็บเอกสารแล้วไปเซ็นเครดิตเพราะเขาต้องเจอตัวลูกค้าลูกค้าต้องเจอตัวไฟแนนซ์คุณต้องยินยอมว่าคุณเป็นคนเปิดเผยข้อมูลเครดิตให้กับไฟแนนซ์นะคะอันนี้แหละค่ะที่สำคัญมากๆทำให้ลูกค้าหลายๆคนติดแท็กซิ่งบางคนเอาง่ายผมอยู่ไกลผมไม่ไปหรอกส่งบัตรไปเช็คให้ผมหน่อยส่งมาก็ทำอะไรไม่ได้นะคะและลูกค้าหลายๆคนที่เจอพี่หน่อยคลิปนี้หรือเคยโทรหาพี่หน่อยพี่เดี๋ยวหนูส่งบัตรไปเช็คให้หน่อยพี่หน่อยบอกเลยว่าไม่ต้องส่งมาค่ะส่งมาพี่ก็ทำอะไรให้ไม่ได้ส่งมาพี่ก็เช็คเครดิตให้ไม่ได้ค่ะพี่หน่อยจะดูให้เบื้องต้นได้คืออะไรหนังสือรับรองเงินเดือนสลิปเงินเดือน statement โอเคอันนี้เราดูเบื้องต้นได้ว่าเงินเดือนเข้าเท่าไหร่เข้าออกแบบไหนอันนี้เราตรวจดูให้ได้แต่ถ้าจะให้ตรวจเครดิตเลยรู้เลยว่าเคสเนี้ยจับได้หรือไม่ได้ติดแบ็คลิสต์หรือติดหรือไม่ติดแบ็คลิสต์ผ่านหรือไม่ผ่านทำไม่ได้ทุกกรณีค่ะพี่หน่อยแจ้งเลยว่าทำไม่ได้เพราะฉะนั้นถ้าคุณดูคลิปนี้นะคะเอาคลิปนี้เป็นองค์ประกอบความรู้นะคะถ้าเซลล์บอกพี่ส่งบัตรมาเลยหนูเช็คให้ no ค่ะอย่าส่งไปค่ะพี่ไม่ได้รู้จักเซลล์ถูกไหมคะลูกค้าไม่ได้รู้จักเซลล์ไม่รู้จักคนขายเป็นยังไงแม้กระทั่งลูกค้าจะส่งให้พี่หน่อยพี่หน่อยยังไม่ส่งเลยไม่ต้องส่งมาค่ะลูกค้าที่อยากจะเช็คเครดิตต้องถือบัตรประชาชนมา แล้วยินยอมเซ็นต่อเจ้าหน้าที่ ถ้าลูกค้าไม่สะดวกเรามีบริการส่งไฟแนนซ์ไปนะคะ แต่ขอเลยว่าอย่าไปส่งให้ใครซีซัวส่งบัตรไปเชื่อใจโอ้ยยิ่งคุยกับพี่หน่อยยิ่งพี่หน่อยอัดคลิปอย่างนี้ผมยิ่งเชื่อใจพี่หน่อย ผมรู้เลยว่าพี่หน่อยไม่ทำแบบนั้นแน่นอนส่งบัตรมาส่งมาก็ทำอะไรไม่ได้ค่ะ พี่เช็คเครดิตให้ไม่ได้ แต่สาเหตุนี้แหละค่ะ ที่ทำให้ลูกค้าติดแท็กซิ่งเอ๊ะผมก็ ไม่ได้ไปยื่นอะไรนะ ผมมานั่งนึกๆบัตรเครดิตก็ไม่ได้ทำมอเตอร์ไซค์ก็ยังไม่ได้ยื่น รถยนต์ยิ่งไม่มีเลย มีแต่ส่งบัตรให้เซลล์ไปเช็คดูก่อน แล้วพอผมมายื่นอีกเต็นท์หนึ่งเขาบอกผมติดแท็กซิ่งอ๋อ มาเจอคลิปนี้ของพี่หน่อยรู้แล้ว เป็นเพราะส่งบัตรไปหรือเปล่า เราเลยติดแท็กซิ่งหรือเปล่า แล้วทำไมถึงติดได้ล่ะ มีใครแอบเช็คเครดิตหรือเปล่า อันนี้พี่หน่อยไม่ได้ว่าที่ไหนนะคะ แต่ถ้าลูกค้ากำลังจะส่งหยุดไว้ก่อนค่ะ เบรกไว้ก่อนค่ะ เพราะมันไม่สามารถทำได้นะคะ ส่วนคนขายอย่างพี่หน่อยเอง หรือเซลล์ที่คุณทำงานแบบซื่อสัตย์สุจริต คุณไม่ต้องกลัวค่ะ คุณพูดความจริงให้ลูกค้าฟัง เมื่อลูกค้าฟังแล้วเขาไม่เชื่อคุณ อย่างน้อยคุณไม่ได้ทำบาป อย่างน้อยคุณไม่ได้ทำผิด เขาจะไปเชื่อที่อื่น จะส่งให้ที่อื่นไม่เป็นไร อย่างพี่หน่อยเองพี่หน่อยบอกแล้วว่าอย่าส่งมา ถ้าลูกค้าไม่เชื่อ อยากไปส่งที่อื่นพี่หน่อยไม่เช็คไม่ได้ ผมไปเช็คที่อื่นก็ได้ พี่หน่อยก็ยินดีค่ะ ลูกค้าไปเช็คได้เลย เพราะอย่างน้อยพี่หน่อยก็ถือว่าพี่หน่อยไม่ได้ทำผิด พี่หน่อยทำทุกอย่างให้ถูกต้องและชัดเจน เพื่ออะไร เพื่อเรา save ลูกค้า เรา save เครดิตลูกค้า เราไม่ให้อยากให้ลูกค้าเครดิตช้ำนะคะ และนี่ก็คือสองสาเหตุนะคะที่ทำให้ลูกค้าหลายคนนะคะมีประวัติในส่วนของการติดแท็กซิ่งเพียงเพราะแค่ว่าเราไม่รู้เท่านั้นเองถูกไหมคะหลายคนไม่รู้แต่เมื่อคุณดูคลิปนี้แล้วอะค่ะคุณก็จะรู้ว่าอ๋อมันเป็นแบบนี้นี่เองที่ทำให้เราติดแท็กซิ่งถ้าไม่อยากติดก็อย่าทำนะคะพี่หน่อยออกมาทำคลิปก็อยากจะบอกลูกค้าหลายๆคนออกมาเตือนออกมาให้ความรู้ลูกค้าว่ามันมีหลายๆข้อมันมีหลายๆส่วนที่ตัวเราเองเราไม่รู้และเราก็คิดน้อยไปนิดนึงนะคะถูกไหมถ้าเราคิดเยอะหรือรอบคอบกว่านี้เราก็จะเอะใจได้ว่าอ๋อแบบนี้หนูไม่ทำแบบนี้หนูไม่ได้ส่งไปแต่เมื่อมันพลาดไปแล้วสิ่งที่ต้องทำก็คือหยุดตัวเองค่ะอย่ายื่นกู้อะไรอีกนะคะวิธีแก้ไขคือหยุดตัวเองก่อนอย่าเพิ่งยื่นอะไรอีกเพราะยิ่งยื่นยิ่งช้ำยิ่งยื่นเครดิตยิ่งเสียค่ะและมันก็จะทำให้เราเนี่ยกลับเข้าระบบไม่ได้นั่นเองค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะกับสองสาเหตุนี้ค่ะที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยติดแท็กซิ่งและเป็นแท็กซิ่งที่น่ากลัวมากๆเลยค่ะถ้าคุณดูคลิปจนจบแล้วคุณไม่อยากจะติดแท็กซิ่งสองสาเหตุหลักๆนี้นะคะขอให้คุณ เอาไปทำตามนั่นเองค่ะถ้าคุณดูคลิปนี้แล้วคุณทำตามรับรองค่ะคุณจะมีความรู้เพิ่มมากขึ้นและแท็กซิ่งก็จะทำอะไรคุณไม่ได้แต่เมื่อไรก็ตามถ้าคุณตัดสินใจนะคะจะยื่นกู้เครดิตผ่านมือถือก็ใช้เครดิตไปเลยค่ะถ้ากู้อนุมัตินะคะก็ใช้ไปเลยสักหนึ่งปีเกินหนึ่งปีขึ้นไปเครดิตรักษาเครดิตให้ดีคุณก็จะกลายเป็นคนเครดิตดีก็กลับมายื่นกู้ได้แต่ถ้าเราสุ่มเสี่ยงไม่มั่นใจว่าจะยื่นกู้ได้หรือเปล่าผ่านหรือเปล่าไม่แนะนำให้ยื่นกู้ค่ะและถ้ายิ่งมีโครงการนะคะอยากจะซื้อรถใช้งานอยู่แล้วหยุดตรงนี้ก่อนเลยค่ะอย่าเพิ่งเข้าไปยื่นกู้สินเชื่อผ่านมือถือเพราะตอนนี้เป็นปัญหาใหญ่ปัญหาระดับชาติเลยที่ไฟแนนซ์เองก็ซีเรียสมากๆไม่ใช่ไม่อยากปล่อยนะคะอยากปล่อยแต่ลูกค้าแท็กเยอะจนเกินไป แบงก์ก็อาจจะไม่รับพิจารณาก็ได้ค่ะนะคะ จริงๆมันมีอีกอ่าหลายสาเหตุเลยค่ะ ลูกค้าเพียงแต่ว่าสาเหตุหลักๆเนี่ยพี่หน่อยคัดมาให้สองข้อ ส่วนสาเหตุอื่นก็อาจจะเป็นที่ไปจัดมาแล้วหนึ่งครั้งมันไม่ผ่าน อันนี้ก็นับแท็กซิ่งเหมือนกัน ไปจัดเต็นท์แรกมาไม่ผ่านก็นับแท็กซิ่ง ไปจัดเต็นท์ที่สองก็นับแท็กซิ่ง อันนี้ก็เป็นปัญหาย่อยๆที่เกิดจากการยื่นกู้รถ แต่ว่าปัญหาหลักๆเลยก็คือสองปัญหาที่พี่หน่อยพูดไปตั้งแต่ขั้นต้นก็คือการจิ้มมือถือนะคะ ขอสินเชื่อผ่านมือถือติดแท็กซิ่งแน่นอน กับอันที่สองคือส่งบัตรประชาชนนะคะ ส่งไปโดยที่เราไม่รู้จักกันหรือแค่เขาขอก็ส่งไปให้ โดนเช็คขึ้นมาทำให้ตัวเราติดแท็กซิ่ง เมื่อคุณได้ความรู้ตรงนี้ไปแล้วค่ะ เก็บความรู้นี้ไว้นะคะ และถ้าลูกค้าหลายๆคนอยากจะปรึกษาพี่หน่อย บอกว่าพี่ฟังพี่หน่อยพูดแล้วเนี่ยประทับใจมากๆ ออกมากล้าออกมาพูดกล้าออกมาบอกให้สำหรับลูกค้าที่กำลังมีปัญหาตรงนี้อยู่เนี่ย ผมฟังแล้วอยากจะมาเป็นลูกค้าพี่หน่อย พี่หน่อยก็ยินดีมากๆเลยค่ะ เต็นท์พี่หน่อยนะคะ ชื่อเต็นท์พรทิพย์ออโต้คาร์อยู่ถนนกาญจนาภิเษกนะคะ ติดกับสถาบันเนติบัณฑิต หรือปักหมุดพรทิพย์ออโต้คาร์ได้เลยค่ะ Google Map จะพาคุณนะคะมาถึงเต็นท์พี่หน่อยเลย ไม่ว่าคุณจะมีปัญหาทางด้านไหนนะคะ ติดแท็กซิ่ง ติดแบ็คลิสต์คนค้ำไม่มี เงินเดือนน้อย เงินดาวจำกัด หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่คุณคิดว่าเป็นปัญหาที่คุณหาทางออกไม่ได้แล้ว อยากจะให้พี่หน่อยเนี่ยช่วยจัดการให้ช่วยแก้เคสให้นะคะ เหมือนในรีวิวที่พี่หน่อยลงไว้นะคะ ไม่ว่าจะเคสไหนแบบไหนมาหาพี่หน่อยเนี่ย เราก็สามารถที่จะช่วยแก้ไขให้ได้ แต่ต้องย้ำก่อนนะคะ พี่หน่อยจะย้ำกับลูกค้าเสมอว่าทุกเคสและทุกคลิป ถ้าทำได้เราจะบอกลูกค้าเลยว่าได้ แต่ถ้าทำไม่ได้เราก็จะแจ้งลูกค้าตรงๆเช่นกันค่ะ เราจะไม่มานั่งโกหกลูกค้าว่า ลองดูพี่ทำได้นะจัดได้ รู้ทั้งรู้ว่าทำไม่ได้ พี่หน่อยพูดตรงนี้เลยค่ะ พี่หน่อยก็บอกจริงว่าทำไม่ได้ คือเราจะไม่ฝืนกันนะคะ ลูกค้าหลายคน ไหนผมโทรไปพี่หน่อยบอกช่วยได้ช่วยได้ทำไมจัดไม่ได้ คือบางเคสไปไม่ได้ ไปไม่ได้จริงๆ ให้พี่หน่อยบอกว่าไปไม่ได้ ดีกว่าไหม ที่พี่หน่อยหลอกให้คุณเดินทางเข้ามาถึงที่เลย แล้วมาเฉลยว่าอ๋อพี่จัดไม่ได้ค่ะ น้องจัดไม่ได้ค่ะ คุณคุณเสียเวลาไหมอะลูกค้าเสียเวลาไหมเสียเวลาใช่ไหมไหนจะหยุดงานไหนจะนั่งรถนั่งลาเดินทางมาแล้วมันไม่ได้อะคุณก็เสียเวลาถามว่าพี่หน่อยเสียอะไรไหมเต็นท์เสียอะไรไหมคนขายเสียอะไรไหมไม่ได้เสียอะไรเลยค่ะเพราะอยู่กับที่ หลอกให้คุณเข้ามาเฉยๆเท่านั้นเองเพราะนั้นแล้วอะค่ะต้องบอกลูกค้าเลยนะคะถ้าหลายๆคนโทรมาแล้วพี่หน่อยแจ้งว่ามันไม่ได้หรือให้วิธีการอื่นไปแล้วมันไม่ได้จริงๆขอให้พี่หน่อยพูดความจริงว่ามันทำไม่ได้แต่ถ้าเคสไหนพี่หน่อยดูแล้วมั่นใจมาเลยค่ะการันตีว่าทำได้มาหาพี่หน่อยจัดได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราทำให้คุณได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนั่นคุณก็สบายใจได้เลยว่าเป็นการการันตีเป็นการยืนยันจากพี่หน่อยเองว่าคุณสามารถที่จะมีสิทธิ์มีรถใช้ได้เพราะพี่หน่อยเชื่อเหลือเกินว่าการซื้อรถยนต์ใช้คันแรกนะคะสำหรับคุณไม่ว่าจะเป็นมือหนึ่งหรือมือสองนะคะบอกเลยว่ามันสำคัญต่อเรามากๆถูกไหมคะกว่าจะมีรถใช้สักหนึ่งคันกว่าจะใช้เดินทางพาคนที่รักไปเที่ยวพาครอบครัวไปเที่ยวหรือใช้ ชีวิตในในชีวิตประจำวันเนี่ยบอกเลยว่าการมีรถมันช่วยให้เราเนี่ยทำงานทำทุกอย่างได้สบายขึ้นทำทุกอย่างได้ดีขึ้นอยากจะมีรถใช้คันแรกนะคะนึกถึงพี่หน่อยโทรหาพี่หน่อยอยากให้พี่หน่อยเป็นที่ปรึกษาในช่วยในเรื่องของการจัดไฟแนนซ์ดูแลเรื่องตัวรถยนต์ให้อยากจะได้แบบไหนเรายินดีมากๆเลยนะคะก็ก่อนจะลาจากกันไปนะคะฝากไว้เหมือนเดิมเลยค่ะพี่หน่อยพยายามเดี๋ยวนี้จะพยายามทำคลิปทำข้อมูลออกมาเยอะๆเป็นไปได้อยากทำทุกวันหรือสองวันทำทีอยากจะทำคลิปที่ให้ข้อมูลออกมาเพราะตอนนี้พี่หน่อยเชื่อว่าลูกค้าหลายคนพยายามอยากหาข้อมูลอยากเสพข้อมูลว่าอะไรที่จะช่วยทำให้เขาสามารถซื้อรถยนต์ใช้ได้นั่นเองค่ะการทำงานการจัดไฟแนนซ์การซื้อรถยนต์ถ้าคุณเลือกคนมีประสบการณ์นะคะคุณก็สามารถที่จะจัดไฟแนนซ์ได้เห็นไหมคะระหว่างอัดคลิปอยู่ก็มีลูกค้าโทรเข้ามาอันนี้คือโทรเข้ามาจริงๆเลยโทรเข้ามาปรึกษาสอบถามได้เลยค่ะถ้าโทรแล้วไม่รับเดี๋ยวโทรกลับแน่นอนค่ะบางทีติดสายบางทีอัดคลิปก็อาจจะไม่ได้รับสายลูกค้านะคะก็ต้องฝากกันไว้อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้เวลาพี่หน่อยมีคลิปดีๆแนะนำข้อมูลดีๆแบบนี้ลูกค้าจะได้ไม่ตกเทรนคุณจะได้เป็นคนแรกที่ได้ทราบเงื่อนไขได้ทราบข้อมูลดีๆวันนี้สำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ